เราเป็นคนไม่มีความรู้นะคะเด็กแค่ปสองมันไม่มีความยุติธรรมอ่ะ ที่เสียใจในนี้ว่า กฎหมายอ่ะมันไม่ได้คุ้มครองคนที่ไม่รู้กฎหมายเท่ากับถูกโดนกฎหมายรังแกเงี้ย ความเมตตาพระรัฐไม่มีอ่ะมีแต่กดลงให้เราต้องรื้อรื้อรื้อโดยที่ไม่ให้ให้โอกาสเราได้ ได้ชี้แจงเหตุผลและหลักฐานที่เราได้มาอย่างเงี้ยว่าเราถูกภาครัฐรังแก ว่าไม่ ตึกทั้งหมดเนี่ยล็อกนี้ทั้งหมดเลยสูงเท่ากันที่ต้องมารื้อของเราเฉพาะรื้อของห้าห้องเนี่ย มันไม่ยุติธรรมกับเราเลย
เรา หลังจากที่ ทางเขตเนี่ยเอาหมายมาแปะเราก็วิ่งหาความเป็นธรรมจากหลายๆที่ไม่ไม่เคยได้เลยครับเพราะไอ้คำอุทธรณ์เนี่ย หมดหมดสิ้นระยะเวลาการอุทธรณ์แล้วไปที่ไหนก็ไม่มีใครรับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเอออาคารหลังเนี่ยเขามีการต่อสู้คดีกันมา
การต่อสู้ของสองสามีภรรยาที่ไม่รู้กฎหมาย จนถูกคำสั่งให้รื้อถอนสิ่งต่อเติมของอาคารพาณิชย์ ย่านสวนมะลิ สร้างความเจ็บปวดระทมทุกข์ จนต้องลุกขึ้นสู้ ค้นหาหลักฐาน เพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาตรวจสอบ บิ๊กเกรียนตรวจสอบเอกสารหลักฐาน พบข้อพิรุธในการใช้กฎหมายพลิกแพลง ยื่นร้องเรียน จนนำมาสู่การรื้อถอน
ช่วยแนะนำให้เราหาทางออกอะไรไม่เจอก็เลยส่งก็เลยส่งกำลังใจมาให้อย่างหนึ่งในพระราชดำรัสของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สอบไล่ได้ในวิชาความรู้เนติบัณฑิตสภาสมัยที่สามสิบสามณอาคารสวนณอาคารใหม่สวนอัมพรวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบ สี่ กฎหมายนั้นไม่ใช่ตัวความยุติธรรม แต่เป็นเพียงเครื่องมืออย่างหนึ่ง สำหรับใช้ในการรักษาความอำนวยความยุติธรรมเท่านั้น ในการใช้กฎหมายจึงมุ่งหมาย ใช้เพื่อรักษาความยุติธรรมไม่ใช่เพื่อรักษาบทตัวบทของกฎหมายเอง และการรักษาความยุติธรรมในแผ่นดิน ก็ไม่ได้มีวงแคบอยู่เพียงแค่ขอบเขตของกฎหมาย หากต้องขยายออกไปให้ถึงศีลธรรมจรรยา ตลอดจนเหตุและผลตามความเป็นจริงด้วย แต่ว่าทุกวันนี้เราไม่ได้รับความเป็นธรรมจาก จากจากหลายๆหลายที่แต่ว่าสวนกระแสกับพระราชดำรัสของในหลวงฮะที่ว่ายึดเอาความจริงและต้องมีความเป็นธรรมให้
บิ๊กเกรียนจะเกาะติดและติดตามค้นหาความจริง เมื่อสังคมมีคำถาม บิ๊กเกรียนจะค้นหาคำตอบ